ถึงเวลาพักกินกาแฟคุยเรื่องคอมกับ kopi and com กันแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากติดตาม EP ที่ 1 กันมาแล้ว หวังว่าทุกท่านคงจะคุ้นเคยกับ Wordwall กันบ้างแล้ว สำหรับใน EP 2 นี้ ผมจะมาแนะนำการประยุกต์ใช้ Wordwall กันต่อ เชิญรับชมกันได้เลยครับ สำหรับคำถามที่มีการจัดกลุ่มของคำตอบดังในตัวอย่าง อุปกรณ์ใดจัดเป็นฮาร์ดแวร์ ซึ่งสามารถแบ่งคำตอบได้เป็น 2 กลุ่มคือ เป็นกับไม่เป็น กรณีแบบนี้สามารถนำมาสร้างเกมแบบแบ่งกลุ่ม เช่นเกมตีตัวตุ่นได้ดังนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่ท่านล็อกอินเข้าสู่หน้าจอของเว็บไซต์ Wordwall เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่มสร้างกิจกรรม หลังจากนั้นให้เลือกแม่แบบแบบการเรียงลำดับกลุ่ม ให้พิมพ์ชื่อกิจกรรม ในที่นี้ผมจะพิมพ์เป็นคำถาม ข้อใดจัดเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับ หลังจากนั้นให้มาพิจารณาที่ กลุ่มของคำตอบ จะสังเกตได้ว่าโปรแกรมจะทำการแบ่งกลุ่มของคำตอบเอาไว้ให้ 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีคำตอบมากกว่า 1 กลุ่ม เราสามารถกดเพิ่มกลุ่มได้ที่บริเวณนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้พิมพ์คำตอบตามกลุ่มที่ทางโปรแกรมจัดไว้ให้ กลุ่มที่ 1 ผมจะพิมพ์กลุ่มที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมเตรียมคำตอบไว้กลุ่มละ 5 คำตอบนะครับ เสร็จแล้วกลุ่มที่ 1 นะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มที่ 2 นะครับ เสร็จแล้วนะครับทั้งสองกลุ่ม หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อกลุ่มเพื่อไม่ให้สับสนนะครับ กลุ่มที่ 1 ผมจะเปลี่ยนชื่อกลุ่มเป็น ใช่นะครับ หมายถึงว่า เป็นกลุ่มที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ ส่วนกลุ่มที่2นะครับ ผมจะเปลี่ยน นะครับเป็น ไม่ใช่นะครับ ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ เสร็จแล้วนะหลังจากนั้นก็ให้กดปุ่มเสร็จแล้ว โปรแกรมก็จะทำการสร้างเกมให้ตามแม่แบบที่เราเลือกไว้นะครับ หลังจากที่โปรแกรมสร้างเกมตามแม่แบบแล้วนะครับ ให้เราพิจารณาตรงแถบทางด้านขวามือ ให้ทำการสลับแม่แบบเป็นแบบตีตัวตุ่น อันนี้นะครับ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะทำการสร้างเกมตีตัวตุ่นให้ ลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้คือหน้าจอของเกมตีตัวตุ่นนะครับ ซึ่งก็ จะมีหลายด่านด้วยกันนะครับ โดยที่เกมเนี่ยนะครับก็จะทำการให้ผู้ใช้เนี่ยดูตัวอย่างนะครับ ก็คือให้เลือก ว่า ข้อใดใช่ฮาร์ดแวร์หรือไม่ใช่ฮาร์ดแวร์นะครับ ถ้า เลือก ตัวที่ใช่ก็คือให้ตีนะ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ก็คือไม่ให้ตีนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็เป็นการให้ดูตัวอย่างนะครับ มาถึงด่านแรกนะครับ เกมก็จะกำหนดให้เราต้องตีตัวตุ่นให้ได้ 5 ตัวด้วยกันนะครับ ถ้าตีครบ 5 ตัวนะครับ ก็จะได้คะแนนนะครับได้โบนัสเป็นเวลานะครับ หลังจากนั้นก็จะข้ามไปด่านต่อไปนะครับ ถ้าท่านตีผิดนะครับมันก็จะมี สัญลักษณ์ให้เห็นเป็นกากบาทสีแดงนะครับ ถ้าตีถูกนะครับ ก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกลักษณะนี้นะครับ หลังจากครบแล้วนะครับเกมก็จะเปลี่ยนไปนะครับด่านต่อไปนะครับจนกระทั่งครบทุกด่านนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับในส่วนของเกมตีตัวตุ่นอันนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าในส่วนของเกมตีตัวตุ่นเนี่ยนะครับก็คือว่าเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับให้ผู้เรียน เกิดความเพลิดเพลินนะครับแล้วก็สามารถมีปฏิสัมพันธ์ได้กับเกมนะครับแล้วก็ฝึกทบทวนนะครับหรือว่าทบทวนความรู้ต่างๆที่ ผู้สอนเนี่ยนะครับได้ออกแบบไว้ครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ
หลังจากที่ท่านสร้างเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแชร์ให้กับผู้เรียนนะครับก็ทำคล้ายคลึงกันกับใน EP 1 นะครับ เป็นอย่างไรครับแค่เพียงง่ายๆไม่กี่นาทีท่านก็จะสามารถสร้างเกมเอาไว้ใช้ประกอบการเรียนการสอนในชั้นเรียนของท่านได้แล้วนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับ